เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้นะครับช่วงเล่าขานท่านผู้ฟังครับเรื่องของโควิดกับความรุนแรงมีผลให้เกิดขึ้นในครอบครัว เพิ่มมากขึ้นหรือไม่อย่างไรนะครับพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์วิมลทิพย์มุสิกพันธ์อาจารย์ประจำสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับในช่วงเล่าขานครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบแก้วน้ำสวยและก็ทันสมัยจากการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยนะครับเพียง2รางวัลเท่านั้นให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการส่ง SMS มาตอบคำถามกันนะครับที่หมายเลข 422 1075 422 1075 หรือว่าทาง Facebook Live นะครับเข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์ เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับทางรายการจะใช้ ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละ1ท่านเพื่อมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านด้วยนะครับ มาถึงช่วงของกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อนนะครับ ข้อมูลมีอยู่ว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.นะครับได้ทยอยดำเนินการติดตั้งระบบที่จอดรถยนต์อัตโนมัติซึ่งจะช่วย ร่นระยะเวลาเฉลี่ยในการรับและการส่งรถเข้าและออกจากที่จอดรถเหลือเพียงคันละ90วินาทีเท่านั้นนะครับเหลือเพียงคันละ90วินาทีเท่านั้นตัวอีกครั้งนะครับ การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.ครับได้ทยอยดำเนินการติดตั้งระบบที่จอดรถยนต์อัตโนมัติซึ่งจะช่วยร่นระยะเวลาเฉลี่ยในการรับ และการส่งรถเข้าและออกจากที่จอดรถนะครับเหลือเพียงคันละ90วินาทีนี่เป็นข้อมูลนะครับ ส่วนคำถามครับเราถามท่านผู้ฟังว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.นะครับได้ดำเนินการติดตั้งระบบที่จอดรถยนต์อัตโนมัติซึ่งจะช่วยร่นระยะเวลาเฉลี่ยในการรับและการส่งเข้าและออก จากที่จอดรถเหลือเพียงคันละกี่วินาทีนะครับเหลือนานกี่วินาทีส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับ มาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ครับ ธนาคารออมสินนะครับตั้งเป้าที่จะเพิ่มเม็ดเงินช่วยผู้ประกอบการ SME โดยปล่อยสินเชื่อเพื่อธุรกิจท่องเที่ยวรายเล็ก ในวงเงินสินเชื่อสูงสุดนะครับรายละ 500,000 บาทให้สินเชื่อเป็นระยะเวลานาน 5 ปีอัตราดอกเบี้ยคงที่ 5 ปีเท่ากับร้อยละ 3.99 และปลอดชำระเงินต้นในปีแรกนะครับผู้มีสิทธิ์กู้ หรือขอสินเชื่อต้องเป็นบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลก็ได้นะครับใช้บุคคลเป็นหลักประกันในการขอสินเชื่อไม่ต้องใช้หลักทรัพย์และบสย.ค้ำประกันแต่อย่างใดนะครับธนาคารได้ผ่อนปลนเกณฑ์การพิจารณาโดยดูรายได้ในอดีตของกิจการเป็นหลัก เนื่องจากธนาคารทราบดีว่าปัจจุบันนี้กิจการต้องขาดรายได้นะครับเพราะว่าได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 สำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถลงทะเบียนขอสินเชื่อ ในโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำผ่านทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสินนะครับเพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้ติดต่อกลับหรือว่าจะติดต่อโดยตรงที่สำนักสินเชื่อธุรกิจธนาคารออมสินทั้ง 82 แห่งทั่วประเทศก็ได้นะครับติดต่อได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสามารถที่จะลงทะเบียน เข้าร่วมโครงการแล้วก็ค้นหาสถานที่ตั้งของสำนักสินเชื่อในแต่ละจังหวัดได้ทางเว็บไซต์นะครับ www.gsb.or.th นะครับ การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.นะครับได้ รายงานความคืบหน้าในงานก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าในความรับผิดชอบของรฟม.จนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคม 2564 ดังนี้นะครับ 1 โครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยถึงมีนบุรีหรือว่าสถานีสุวินทวงศ์นะครับมีความคืบหน้างานโยธาไปแล้วร้อยละ 82.56 2 โครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับช่วงลาดพร้าวถึงสำโรงมีความคืบหน้างานโยธาไปแล้วร้อยละ 84.19 ความคืบหน้างานระบบรถไฟฟ้า ร้อยละ 73.62 และความคืบหน้าโดยรวมนะครับร้อยละ 79.60 3 ครับโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับช่วงแครายมีนบุรีมีความคืบหน้าของงานโยธาไปแล้วร้อยละ 79.39 ความคืบหน้างานระบบรถไฟฟ้า ร้อยละ 72.81 และความคืบหน้าโดยรวมนะครับร้อยละ 76.51 การทางพิเศษแห่งประเทศไทยครับขอเชิญชวนผู้ใช้ทางพิเศษนะครับเปลี่ยนมาใช้บัตร Easy Pass ในการชำระค่าผ่านทางแทนการใช้เงินสดนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงการสัมผัสกับธนบัตรหรือว่าเหรียญที่อาจจะเป็นแหล่งสะสมของเชื้อไวรัสโควิด -19 สมัครใช้งานได้แล้ววันนี้นะครับแล้วก็สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 1543 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับนอกจากนี้ครับยังเชิญชวนสมาชิกบัตร Easy Pass อัปเดตข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ 100,000 ท่านแรกรับฟรีเงินเติมลงในบัตร Easy Pass มูลค่า 50 บาท สามารถอัปเดตข้อมูลส่วนบุคคลให้เป็นปัจจุบันผ่านช่องทางแอปพลิเคชัน Access Portal แล้วก็ทางเว็บไซต์นะครับ www.thaieasypass.com ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 25 สิงหาคม 2564 นะครับ ธนาคารออมสินครับเปิดให้ลงทะเบียนขอสินเชื่อในโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ SME มีที่มีเงินนะครับผ่านทางเว็บไซต์ของธนาคาร www.gsb.or.th โดยลงได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 นี้หรือจนกว่าวงเงินของโครงการจะหมดลงนะครับสำหรับสินเชื่อ SME มีที่มีเงินเป็นสินเชื่อเพื่อเสริมสภาพคล่องทางธุรกิจให้กับผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวด้วยการผ่อนปลนหลักเกณฑ์การให้สินเชื่อ โดยให้ทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลนะครับสามารถที่จะใช้ที่ดินเปล่าหรือว่าที่ดินพร้อมกับสิ่งปลูกสร้างเป็นหลักประกันในการขอสินเชื่อรวมถึงสามารถไถ่ถอนที่ดินซึ่งทำสัญญาขายฝากกับเอกชนเอาไว้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2563 นะครับโดยกำหนดวงเงินสินเชื่อต่อรายไม่เกิน70%ของราคาประเมินที่ดินระยะเวลาการผ่อนชำระนาน3ปีนะครับอัตราดอกเบี้ยปีที่1อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ 0.10 ต่อปีนะครับปีที่2ร้อยละ 0.99 ต่อปีและปีที่3ครับร้อยละ 5.99 ต่อปีกรณีที่เป็นบุคคลธรรมดานะครับวงเงินสินเชื่อไม่เกิน10ล้านบาทส่วนนิติบุคคลวงเงินสินเชื่อไม่เกิน50ล้านบาทนะครับมาถึงช่วงเล่าขานครับท่านผู้ฟังครับเรื่องของโควิดกับความรุนแรงส่งผลให้เกิดปัญหาขึ้น มากขึ้นหรือไม่อย่างไรนะครับพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์วิมลทิพย์มุสิกพันธ์ อาจารย์สถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณธีรพัฒน์
ครับ มีผลซึ่งกันและกันไหมอาจารย์โควิดกับความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยฮะ
แน่นอนอยู่กันนานเนาะ
อยู่กัน
อยู่ด้วยกันนานๆทั้งวันอะไรเงี้ยสิ่งที่ซุกซ่อนอยู่ก็มีสิทธิ์ขึ้นมาค่ะ
ใช่ อืม
อันนี้ไม่ใช่เฉพาะไทยนะก็ทั่วโลกเลยค่ะ
เลยครับอืมครับแล้วมันเกิดขึ้นมาอย่างนี้เราจะดูแลยังไงเพื่อป้องกันก่อนนะอาจารย์นะ
ค่ะ จริงๆแล้ว คือไม่ใช่เพราะโควิดนะคือเราอาจจะมองว่าโควิด
ฮะ
อะไร มันโอเคค่ะมันอาจจะเป็นหนึ่งในปัจจัย
เป็นปัจจัยใช่ไหมฮะอืม
แต่จริงๆแล้วใช่แต่จริงๆแล้วอะค่ะไม่ได้ว่าทุกครอบครัวพอเจอโควิดแล้วจะต้อง
ครับ
ไปคือทุกคนก็เครียดเนาะก็ไม่ได้ว่าทุกครอบครัวจะไปกระทำความรุนแรงทั้งหมดใช่ไหมคะ
ใช่ ครับ
มันกลับมาที่ข้างในอะค่ะข้างใน
ข้างในในใจเราเนี่ยแหละ
ใช่ใช่
อ๋อ
กลับมาที่เรื่องข้างในค่ะ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นอย่าไปเหมาว่าโควิดมาปุ๊บทำให้ครอบครัวฉันแตกแยกต่างท่านมองในตัวท่านเองก่อนนะมองในใจท่านก่อน
ก็ ใช่ อ่า ใช่ ใช่ใช่ค่ะหลายๆเรื่องเนี่ยเราก็โทษนู่นการโทษ
โทษนู่นโทษนี่นะ
เรื่องภายนอกมันง่ายไงมันง่าย
ใช่
แต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของการใช่ค่ะ
แล้วโควิดมันพูดไม่ได้ อืม
เป็นเรื่องของการกำกับจากข้างในค่ะมากกว่าค่ะ
กับ กับอาจารย์มีตัวเลขไหมครับว่าตั้งแต่ปีที่แล้วใช่ไหมฮะที่เริ่มมีการระบาดจนบัดนี้เนี่ยมันส่งผลมากขนาดไหนอะไรยังไงเนี่ยอาจารย์
ใช่ เอาเป็นว่าเอา around the world มาเลยนะคะ
ได้ได้ได้ครับได้ครับ
อย่างญี่ปุ่นเขาปี๊บเลยว่าของเขาขึ้น 130,000 เคสนะสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ไม่เคยญี่ปุ่นไม่เคยเจอเคสอะไรแบบนี้มาก่อน
โอ้ ครับ
ค่ะในจีนนะคะก็ทั่วถึงค่ะในสหราชอาณาจักรซึ่งเราเชื่อว่าเขาเป็นประเทศเจริญแล้วอะไรอย่างนี้ก็ขึ้นถึง65%
ครับ
เยอะนะคะ
โอ้โหหนักฮะหนักหนัก
เดือนมีนาคมปี63ค่ะ
อืม
ในนิวยอร์กประเทศที่พัฒนาแล้วเหมือนกันก็ขึ้นประมาณ
ครับ
10%
เออ
ในสเปนประมาณ 20 นะคะ
โอ้โห
ของไทยค่ะ66
66ก็ไม่น้อยนะครับ
โอ้ไม่น้อยค่ะนะคะก็ค่อนข้างเยอะเลย
อืม
ภาคใต้ก็จะสูงสุดค่ะ 48.1 ส่วนกทมจะน้อยสุดประมาณ
ครับ
26ค่ะ
เออครับครับ
ค่ะทั่วถึง
ทั่วถึงมันมีปัจจัยอะไรที่มาเสริมให้มันดูความรุนแรงเกิดขึ้นนะอาจารย์
คือพอคนมันอยู่ด้วยกันมากๆเนาะ
ครับ
คือคนในความสัมพันธ์ของมนุษย์เนี่ยมันมีทั้งชอบทั้งไม่ชอบทั้งถูกใจทั้งไม่ถูกใจ
อ่าฮะ
นะค่ะที่ผ่านมาเนี่ยการออกไปข้างนอกการได้ไปเที่ยวการได้ไปทำงานการไม่เจอกันซะบ้าง
ครับ
การเจอกันเฉพาะเย็นๆอะไรเงี้ยมันก็จะมีเวลาของการเบรกของการปลดปล่อยของการไปทำเรื่องอื่นอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
มันเป็นเรื่องของการ segment เวลาหรือการแบ่งเวลาสำหรับกิจกรรมต่างๆเนาะ
อืม
แต่พอมนุษย์มันเข้ามาอยู่ในบ้านด้วยกันแล้วก็มันไปไหนไม่ได้อะค่ะ คนคนหนึ่งเนี่ยบางคนเนี่ยสวมบทบาทเป็นแม่ของลูกแล้วก็เป็นลูกของแม่ต้องดูแม่ที่ป่วยอยู่แล้วก็ต้องดูลูกเล็กนั่งเรียนออนไลน์ต้องทำกับข้าวต้องมันคือมันมีรายละเอียดของความเปลี่ยนแปลงลักษณะอย่างเงี้ยค่ะค่ะแล้วก็
ครับ อ่า ครับ
หลายๆเรื่องมันก็เราไม่เคยฝึกข้างในมาเนาะ
อ๋อ
กลับไปที่ข้างในอีกแล้วอะค่ะ
ฮะเหมือนเดิม
คือหลายๆเรื่องเราก็ไม่เคยฝึกมาแล้วก็ไม่เคยคิดว่าเราจะต้องมาเจออะไรอย่างนี้
<laughs> ครับ อืม
แล้วเราก็ชินกับการโทษเรื่องอื่นๆมาอยู่แล้วอันนี้เป็นปกติไม่ได้ว่าใครดีใครไม่ดีนะคะ
ครับ
เพราะนั้นพอมันมารวมๆสุมๆมนนั่นก็ คำพูดยั่วยุหรือการควบคุมอารมณ์ที่ต่ำอะไรก็ตามนะคะ
ครับ
มันก็ออกมาลักษณะแบบนี้จริงๆแล้วอะส่วนตัวมองว่ามันเป็นการสะท้อนภาพใหญ่ค่ะคือวันนี้นะคะ
อืม
เรามีเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องใช้ไม้สอยสะดวกสบายนะคิดว่าพระราชาสมัยก่อนเนี่ยยังไม่สบายเท่าคนสมัยนี้เลยค่ะ มีทุกอย่างที่พรั่งพร้อมแล้วเราสามารถหาซื้อได้
ครับ
สิ่งที่อำนวยความสุขทางกายเนาะ
ครับครับเดี๋ยวขออนุญาต
แต่กลับกัน
อาจารย์ได้ขออนุญาตติดต่อใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับพอดีสัญญาณอาจจะ ผมมองดูข้างขวามือผมนี่ประมาณรังสิตดอนเมืองนี่ฝนกำลังตกลงมาเลยไม่แน่ใจว่าเป็นเหตุให้สัญญาณอาจจะขาดตกบกพร่องไปบ้างต้องขออภัยท่านผู้ฟังด้วยนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งครับจะได้คุยกันอย่างต่อเนื่องไปเลยเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะฮะถ้าเกิดว่าเราจะมองแต่โควิดทำให้เกิดนู่นทำให้เกิดนี่แต่ลืมมองไปว่าจิตใจเราเนี่ยสำคัญที่สุดอย่างที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับมันก็จะ มองอะไรแล้วมันไม่เด็ดขาดไม่ทะลุปลุกโปร่งทำให้การแก้ปัญหามันไม่ตรงจุดนะครับ มาอย่างฮะมาแล้วนะครับอาจารย์ครับ เอาอย่างนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง นะครับอยู่ระหว่างการติดต่ออยู่ก็เอาเป็นว่าคุยกัน วันนี้เนี่ยเป็นการหยิบยกตัวเลขบางสิ่งบางอย่างที่มาคุยกันนะครับเพื่อให้เกิดภาพ ความเข้าใจที่ชัดเจนมากขึ้นสำหรับท่านผู้ฟังที่หลายๆท่านเนี่ยอาจจะ มองว่าอาจารย์มาแล้วนะฮะอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ต่อฮะอาจารย์ฮะ
เมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะถึงว่า
ถึงเรื่องของการ กลับมาจิตใจ
ค่ะคือ เราจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกทางกายเยอะขึ้นมากๆนะคะ
ครับ
วันนี้ถ้าเรามองเข้าไปในบ้านเราเราจะเห็นข้าวของที่มันแบบเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ใช่
มันอำนวยความสะดวกทุกทุกเม็ดเลยอ่ะในชีวิตตั้งแต่ตื่นมาจนแบบเข้านอนอีกครั้งอะค่ะทุกอย่างเลย
ครับ
นะอันนี้คือทางกายเนาะ
ครับครับ
กลับกันเรามีสิ่งอำนวยความสะดวกทางใจ เพิ่มขึ้นไหมคะ อะไรเงี้ย
นั่นดีแหมอาจารย์ถามนี่เครียดเลยตอบยังไงดี
นะ <laughs> นะคะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกทางใจเพิ่มขึ้นอย่างที่เรามีทางกายหรือไม่อันนี้มันก็เห็นอยู่แล้วนะคะ
ครับ เออ
เมื่อเราสุดโต่งไปในทางด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งเราก็ไม่ได้เดินเขาเรียกว่าอะไรนะการเดินทางจากข้างในนะจริงๆแล้ว
ครับครับ
มนุษย์สำคัญนะคะสุขทุกข์ความคือในชีวิตหนึ่งน่ะมันเจอทั้งสุขและทุกข์ตลอดเวลาเนาะ
อืมใช่
เพราะฉะนั้นการเดินทางจากข้างในมันต้องสำคัญพอๆกับการเดินทาง ของกายอะค่ะของสิ่งอำนวยความสะดวกข้างนอกอะค่ะ
กายกับใจอะไรฮะอาจารย์
แต่ ใช่แต่ดูเหมือนเราทุ่มเทสรรพกำลังไปเพื่อความสะดวกสบายภายนอกเยอะมาก
อืม ครับ
แต่ข้างในมันก็อีกหน่อยพอโควิดไปนะคะมันก็มีเรื่องอื่นค่ะ
ครับ
ใช่ไหม ก็รุนแรงกันต่อก็เปลี่ยนเรื่องกันไปเรื่องนู่นเรื่องนี้ก็ต่อ <laughs> ถ้าข้างในยังไม่ถูกยกระดับ
โอ้โห แล้วจะจริงๆมันทำได้ไหมฮะอาจารย์ทำได้ไหมฮะง่ายไหมยากไหมฮะ
ความหมาย จริงๆเอาเป็นว่าเราก็ไม่ได้มาคุยกันแบบพระคุยกันอะไรอย่างนี้ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ
เอาธรรมชาติคุยกันครับ
คนธรรมดาคุยกันจริงๆมันทำได้ค่ะ
ทำได้อืม
หลายๆ ใช่ค่ะหลายๆอย่างเนี่ยมันสอนกันได้มันบอกกันได้
ครับ
มันอย่างเช่นคำว่าสติอย่างเงี้ยค่ะเราก็ได้ยินมาตั้งแต่เด็กมีสติ
สติ ใช่
ยังไงคิดบวก
ครับ
คิดยังไงอ่ะคือคิดไม่ออกอ่ะคิดบวก คือมันมีแต่วลีแล้วก็คำพูดเนอะแต่มันไม่เคยลงไปถึงการกระทำว่าอย่างนี้ไงเอาทำอย่างนี้เขาเรียกว่า
อ่า
คิดบวก
ครับ
อะไรเงี้ยขออนุญาตยกตัวอย่างตอนที่ไปทำวิจัยที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ
ฮะฮะ
เขาก็จะมีแบบชั่วโมง อันนั้นคือวันที่ไปเนี่ยเขาจะมีชั่วโมงพละศึกษาพอดีแล้วก็เขาก็
ครับ
บอกว่าคือเคยไปมาหลายวันแล้วแล้วเขาก็บอกว่าเขาจะสอนเรื่องคิดบวกนะแต่ว่ายังไม่มี
ครับ
case study ให้ you เห็นนะ you ต้องรอไปก่อนอะไรเงี้ยเราก็
อ๋อ
มันแสดงว่ามันไม่ได้อยู่ในบทเรียนแบบเป็นปกติเหมือนวิชาสังคมวิชาเลขอะไรมันคงไม่มีวิชาคิดบวกอ่ะไม่เป็นไรเราก็ไปทุกวันทุกวันทุกวันจนประมาณวันที่4หรือวันที่5ค่ะ
ครับ
เขาบอกว่าวันเนี้ย you น่าจะได้เห็น example ตัวอย่างของการคิดบวกแล้ว
อือฮะ
เราก็รอช่วงบ่ายมันก็จะเป็นชั่วโมง PE เป็นชั่วโมงพละอะค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วคุณครูเขาทราบอยู่แล้วว่าวันนี้เด็กจะไม่ได้ออกไปเล่นกลางแจ้งเพราะว่ามันจะมีพายุเข้ามา
ครับ อ๋อ
ครับ คราวนี้พอถึงเวลาใกล้จะถึงชั่วโมง PE พายุมันก็มืดมาเลยค่ะตั้งเขามาเลย
ครับ
ครูก็บอกว่าอ่ะวันนี้เราคงออกกันไม่ได้แล้วล่ะมันรุนแรงเกินกว่าจะออกไป outdoor ได้
อ่าครับ
เด็กก็แบบว่า เซ็งอ่ะ ทำเสียงเบื่อหน่ายทำเสียงแบบว่าผิดหวังอะค่ะ
อืม
เขาก็บอกว่าโอเค เรามาคุยกันดีกว่าว่าในกรณีที่เราไม่สามารถออกไปข้างนอกได้เนี่ยมันมีเรื่องดีๆอะไรเกิดขึ้นในวันที่เราออกไปเล่นข้างนอกไม่ได้ คนแรกเขาก็เชิญคนแรกขึ้นมาคนแรกมาเขียนกระดานสิก็มีคนน้องคนหนึ่งขึ้นมา
ครับ
เขาก็เขียนในภาษาญี่ปุ่นแปลอารมณ์ประมาณว่าก็ดีเหมือนกันฉันจะได้ทำการบ้านที่ฉันค้างอยู่จนเสร็จ
อ๋อคิดบวกอืมอืมครับ
คนที่สองก็ขึ้นมา ก็ดีนะฉันรู้สึกว่าวันนี้ฉันเหนื่อยแล้วเมื่อคืนนอนน้อยก็ได้พักก็ดีเหมือนกัน3 4 5 6 7 8 9จน17ข้อขึ้นอยู่บนกระดาษ
ครับ
ค่ะ เขาก็บอกว่ายูมันอย่างนี้แหละคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดเรื่องอะไรก็ตามในสภาพโรงเรียนเนี่ยที่มันเป็นเรื่องลบหรือมันทำให้รู้สึกว่าเด็กรู้สึกมันไม่โอเค
อ๋อสอนให้เด็กคิดอืม
ยูจะใช้จังหวะเนี้ยใช่พลิกสถานการณ์ ถ้ายูสอนเขาบ่อยๆเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเจอเรื่องร้ายอ่ะอีกขั้วหนึ่งมันจะคิดออกเองโดยอัตโนมัติ
อ๋อฮะ
อันนี้ค่ะเรียกว่าคิดบวก
ครับครับครับ
ไอ้อย่างเงี้ยคือมันถูกบ่มเพาะมานะคะมันก็ถูกสั่งสอนกันมา ของเรามันอาจจะไม่มีรูปธรรมอะไรคล้ายๆนี้มาก
แต่ เป็นความสามารถส่วนบุคคลไหมแค่ของเรา
ใช่ก็คล้ายๆกับว่า <laughs> ครอบครัวไหนใช่ไหมดูแลกันดีก็อาจจะรอดคนครอบครัวไหน
อาจจะคิดได้อืม
ใช่ใช่ค่ะ
ครับแม้แต่
มันก็เป็น
ฟังอาจารย์พูดเนี่ยก็จริงๆมันก็ไม่ยากอะไรแต่ทำไมเราไม่ค่อยคิดกันแปลกเหมือนกันนะอาจารย์
ค่ะเราก็คือยังไงเดียทุกอย่างของเรามันมุ่งไปในทางเดียวอะเนาะ
อ๋อ
เรามีกระแสบวกในเรื่องต่างๆมันทานกระแสลบ มันอาจจะทานไม่ไหวอะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าจะฝึกกันตอนนี้ยังไม่สายใช่ไหมอาจารย์ฮะ
ก็ ไม่สายค่ะก็จริงๆแล้ว อย่างญี่ปุ่นเนี่ยเด็กเขาเนี่ยจะเวลาเขาเดินไปโรงเรียนเขาจะใส่หมวกสีเหลืองเนาะ
ใช่ครับ
เขาก็จะบอกหมวกสีเหลืองของเขาเนี่ยบอกว่านี่คือสมบัติของชาติ
อ่า
คือไม่ใช่สมบัติของพ่อแม่หรือของโรงเรียนนะ
คือตัวเขาเอง
แต่เป็นสมบัติของคนทุกคน
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อเขาเป็นสมบัติของคนญี่ปุ่นทุกคนคนญี่ปุ่นทุกคนก็มีหน้าที่จะต้องดูแลและเขาทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเขาอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ก็คล้ายๆอย่างเงี้ยค่ะคือมันก็คงต้องกลับมาเนาะเรากำลังพูดเรื่องนามธรรมอีกแล้วนะคือตัวเองก็ไม่ชอบเรื่องนามธรรมนะแต่ว่ามันคือสิ่งนั้นนะคะมันคือการถอดนามธรรมให้ออกมาเป็นรูปธรรม
มันต้องมีบ้างอืม
แล้วต้านกระแสบวกให้ได้เยอะๆ
ครับครับเพราะฉะนั้นก็ช่วงนี้ถือเป็นช่วงที่ถ้าเรามองอะไรในแง่ดีบ้างมองในแง่บวกบ้างเนี่ยมันจะช่วยคลายความเครียดลงได้เยอะไหมอาจารย์ฮะ
ค่ะ แน่นอนค่ะจริงๆแล้ว
แน่นอนเลยอืม
จะมีโควิดหรือไม่มีโควิดถ้าเราทำความเข้าใจว่าเรื่องอย่างนี้เดี๋ยวมันก็ไปใช่ไหมคะ
ครับ ฮะ
แล้วความเครียดรูปแบบอื่นๆมันก็ถาโถมเป็นปกติของชีวิตมนุษย์ทุกคนไม่ว่าจะจนหรือรวยเนาะ
อืมนั่นเนี่ย
เราไม่สามารถผ่านทุกข์ไปได้ทุกข์มันมีเป็นปกติอะค่ะ
ครับ
ถ้าสิ่งนี้มันถูก ส่งลงไปเป็นเขาเรียกอะไรคำขวัญประจำบ้านว่าทุกข์มันเป็นเรื่องปกติสุขมันก็เป็นเรื่องปกติ
ครับ
ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปอะไรเงี้ย
อืม
มันก็คงจะบรรเทาอะไรบางอย่างได้แต่เหมือนกับ
อืม
จริงๆแล้ว จริงๆ ตัวเองอาจจะอายุมากนะคะก็เลยอาจจะเห็นโลกในมุมหนึ่งที
ครับ อีกมุมหนึ่งอืม
่คนอายุน้อยอาจจะไม่ค่อยเห็น พอเราผ่านโลกมาช่วงหนึ่งเราจะพบว่าจริงๆแล้วโลกมันคือละครนะเนาะ ก็คือ <laughs> อีกไม่เกิน 30-40 ปีมันก็ไม่มีเรา
เดี๋ยวมันก็ไปอืม
อยู่ตรงนี้อีกแล้ว <laughs> แล้วก็ไม่รู้ว่ามีเราอยู่ที่ไหนอีกไม่เจอกันอีกแล้วอะค่ะ
ครับ อ่าฮะ
อันนี้นึกถึงคำพูดของท่านท่านหนึ่งซึ่งท่านเสียชีวิตไปแล้วนะคะเป็นนักเขียนท่านหนึ่ง
ครับ
เขาก็เขียน หนังสือนะคะแล้วก็เขียนประโยคนึงซึ่งเป็นวรรคทองเลยเขาบอกว่าก็คืออย่าเล่นสมบทบาทให้มากนะก็เล่นแบบพอดีพอดี
อืม
ชีวิตมันก็มีความสุขอะค่ะ
อ๋อแต่พอประมาณเพราะฉะนั้นก็ช่วงนี้ถ้าใครยังไม่รับวัคซีนอะไรก็อย่าไปเครียดมากนะฮะ
อันนี้ ค่ะก็เครียดหรือไม่เครียดเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำได้วัคซีนเลยค่ะใช่ไหมคะ
มองโลกในแง่ดีอาจารย์ ครับผมได้มองโลกในแง่ดีเรื่องนี้นะอาจารย์เพราะผมมีกำหนดอยู่ว่าถ้าจะต้องฉีดปุ๊บแต่ยังไม่ได้รับฉีดผมก็บอกว่าไม่เป็นไรเพราะให้คนอื่นฉีดไปก่อนแต่คนรอบตัวให้ฉีดไปก่อนเลยผมจะได้ไม่ต้องระวังมาก
ใช่ยิ่งโลกวันหน้านะคะความเครียดจะยิ่งถาโถมเรียกว่าถี่ยิบเลยล่ะ
<laughs> ครับ โอ้โห
คนที่ไม่มีพลังใจเนี่ยอยู่ยากค่ะ
อยู่ยาก
ยากค่ะอุบัติการของซึมเศร้าอุบัติการของ
ครับ
การฆ่าตัวตายเพิ่มขึ้นนะคะ
มาแน่เหรอ
ที่เลยทุกที่เลยค่ะ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นมันหมายถึงโลกที่ต้องการข้างในอ่ะข้างในที่แข็งแรง
อืม
มากๆเลยค่ะ
ครับอ่ะเอาละครับเดี๋ยวโอกาสหน้าได้คุยกันใหม่วันนี้รบกวนอาจารย์แค่นี้ก่อนนะฮะมีประโยชน์มากขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ได้ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีครับกับผู้ช่วยศาสตราจารย์วิมลทิพย์มุสิกพันธ์นะครับอาจารย์สถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับท่านผู้ฟังครับ เรื่องของโควิดกับความรุนแรงในครอบครัวนะฮะเพราะฉะนั้นก็วางใจเบาๆนิ่งๆแล้วก็ มองโลกในแง่บวกมันจะได้ไม่มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันนะครับนี่เป็นช่วงเล่าขานครับ ผมไปเฉลยคำถามนะครับวันนี้ถามท่านผู้ฟังว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.นะครับได้ดำเนินการติดตั้งระบบที่จอดรถยนต์อัตโนมัติซึ่งจะช่วยร่นระยะเวลาเฉลี่ยในการรับและส่งรถเข้าและออกจากที่จอดรถนะครับเหลือกี่วินาทีคำตอบคือเหลือ90วินาทีนะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้ที่ตอบถูกและเป็นผู้โชคดีอย่างไรนะครับวันพรุ่งนี้กลับมาบอกกล่าวกันในรายการเล่าสู่กันฟังครับวันนี้ลาท่านฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ